สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ ก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับจ๊อชฟันธงนะฮะก็วันนี้ครับจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลในลีกใหญ่ๆในยุโรปเช่นเดิมครับ ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันก่อนนะครับ ผลฟุตบอลเมื่อวาน ห้า คู่นะครับ คู่แรกครับแมนซิตี้กับเอเวอร์ตัน คู่นี้เสียนะครับเนื่องจากแมนซิตี้ชนะ สามหนึ่ง ครับ คู่ที่สองครับสเปอร์กับลีดยูไนเต็ดครับคู่นี้สเปอร์พลิกมาชนะ สองหนึ่ง คู่นี้กินครึ่งหนึ่งครับ คู่ที่สามครับอินเตอร์มิลานกับนาโปลีเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะ สามสอง คู่นี้เสียครับ คู่ที่สี่นะครับลียงกับมักเซยคู่นี้เลื่อนนะครับ สำหรับคู่ที่ห้านะครับเป็นคู่ วี วี ไอ พี ฮะเจนัวกับโรม่าคู่นี้เป็นโรม่า มาชนะ สองศูนย์ ในช่วงท้ายเกมนะครับทำให้กินเต็มกันไปอีกหนึ่งวันสำหรับ วี วี ไอ พี นะครับ ก็ดีใจด้วยสำหรับสมาชิกท่านใดที่ตามตัว วี วี ไอ พี นะครับก็รับทรัพย์กันไปนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสมัครสมาชิก วี วี ไอ พี นะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ครับที่ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับเพื่อรับทรรศนะตัว วี วี ไอ พี นะครับซึ่งตัว วี วี ไอ พี เนี่ยผมเองก็จะคัดเป็นพิเศษเพื่อที่จะทำเงินนะครับ วิเคราะห์บอลวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับเป็นศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับคู่นี้ครับจะเป็นคู่ระหว่างแทบซอนสปอร์เจอกับกาเซนเทป คู่นี้จะเตะกันที่สนาม Medical Park Start ยูมูนะครับเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงครับ เราไปดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ แทบซอนสปอร์ครับอยู่อันดับที่หนึ่งครับแข่งไปแล้วสิบสองนัดชนะเก้าเสมอสามยังไม่แพ้ใครครับยิงได้ยี่สิบสี่เสียไปสิบเอ็ดประตูมีอยู่สามสิบคะแนนครับ ส่วนกาเซียนเทปครับอยู่อันดับที่สิบสองครับแข่งไปแล้วสิบสองนัดชนะสี่เสมอสามแพ้ไปห้าเกมครับยิงได้สิบสี่เสียไปสิบหกประตูมีอยู่สิบห้าคะแนนครับ เราไปดูผลงานที่เจอกันหน่อยนะครับนับย้อนกลับไปฮะหกนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับ เป็นแทบซอนสปอร์เอาชนะได้สามครั้งครับแล้วก็เสมอสามครั้งโดยที่กาเซนเทปยังไม่เคยเอาชนะแทบซอนสปอร์ได้เลยในรอบหกนัดหลังสุดนี้เลยนะครับ เรามาดูฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ สิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะฮะแทบซอนสปอร์เอาชนะได้เจ็ดครั้งครับเสมอสามแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในสิบนัดหลังสุดนี้ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่แทบซอนสปอร์บุกไปชนะเบซิกตัสมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่เกมนี้แทบซอนสปอร์ก็เหลือผู้เล่นสิบคนด้วยครับผม ส่วนฝั่งกาเซียนเทปครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการฮะชนะไปได้ห้าครั้งครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่กาเซียนเทปเปิดบ้านชนะกาซิมปาซ่าไปสองประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับแทบซอนสปอร์ภายใต้การคุมทีมของอับดุลลาอัฟซี่นะครับ ก็ผลงานค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานอูกุซานชาคี ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับที่ติดโทษแบนจากแมตช์ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เช่นเดียวกับไซวินโยอนาตาซิออสบาคาเซตัสมูเซอินเติร์กแมนแล้วก็โฟเดโกอิต้านะครับซึ่งรายชื่อทั้งหมดนี้ฮะมีอาการบาดเจ็บจะหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ โดยคาดว่าวันนี้ครับอาร์ฟซี่จะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ โดยจะมีชานินี่เนี่ยลงเล่นเป็นหน้าเป้าในวันนี้แล้วก็จะใช้เบลัตออสเดมี่ครับเป็นกลางรับในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งกาเซนเทปครับภายใต้การคุมทีมของอีลอนบูรุตนะครับผลงานก็ยังทรงๆนะครับโดยเกมล่าสุดเป็นเกมที่กาเซนเทปเปิดบ้านเอาชนะกาซิมปาซ่าไป สองศูนย์ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีชาวเฟเกเรโรนะครับกองหน้าตัวเก่งครับที่ติดโทษแบนเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้า นะครับแล้วก็จะมี เดเกบอเวนเคนานโฮเซอร์สองตัวผู้เล่นที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าทีมเยือนนะจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับโดยที่จะมีมูฮัมเหม็ดเดมี่จับคู่กับอังเคโลซากาวฮะลงล่าตะข่ายในวันนี้นะครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นเกมที่เจ้าบ้านนะครับอย่างแทบซอนสปอร์เนี่ยผลงานดูดีเป็นอย่างมากนะครับ และผลงานการเล่นในบ้านของแทบซอนสปอร์ในห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะได้สามเสมอสองครับยิงได้ถึงสิบประตูเลยทีเดียว ส่วนกาเซนเทปครับ ผลงานเกมเยือนนะฮะหกนัดหลังสุดนี่ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปห้าเกมครับแล้วก็เสียไปถึงสิบสี่ประตูจากการเล่นไปทีมเยือนหกเกมหลังสุดนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ยจากสถิตินี้นะครับเราเอามาเทียบดูได้ว่าผลงานทั้งการเล่นไปทีมเหย้าและทีมเยือนของทั้งสองทีมบวกกับผลงานฟอร์มปัจจุบันของเจ้าบ้านนะครับซึ่ง สดมากๆนะสำหรับแทบซอนสปอร์นะไม่ว่าจะเป็นการชนะเบซิกตัสชนะเฟเนบาเช่นะครับเนื่องจากทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมใหญ่ทั้งสิ้นและห้านัดหลังสุดเป็นการชนะห้านัดรวดด้วยครับเรียกได้ว่าผลงานอะไรแรงขนาดนี้นะครับก็ต้องเป็นฝั่งต่ออย่างแน่นอนนะครับซึ่งราคาวันนี้ครับออกมาที่เจ้าบ้านอย่างแท็บซอนสปอร์ต่อที่หนึ่งลูกนะครับจากเลทราคานี้นะครับคู่นี้ไม่ต้องคิดมากนะครับยังไงก็ต้องยืนฝั่งต่อไว้ก่อนนะครับเนื่องจากผลงานของเจ้าบ้านร้อนแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมยังมองว่าเกมในบ้านของแท็บซอนสปอร์และฟอร์มปัจจุบันนะครับเชื่อว่าเกมวันนี้แท็บซอนสปอร์จะยิงเกินหนึ่งลูกอย่างแน่นอนครับฟันธง เราไปที่คู่ที่สองนะครับ คู่นี้ไปที่ศึกกันโชซิอาในประเทศอิตาลีครับ จะเป็นคู่ระหว่างเวโรนาฮะเจอกับเอมโปลีนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอมาร์คอันโตนิโอเบนเตโกดีจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับเวโรนาอยู่อันดับที่ สิบ ครับ แข่งไปแล้ว สิบสอง นัด ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ไป สี่ เกมครับ ยิงได้ ยี่สิบห้า เสียไป ยี่สิบเอ็ด ประตูมีอยู่ สิบหก คะแนนครับ ส่วนฝั่งเอมโปลีทีมเยือนครับ อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ครับ แข่งไปแล้ว สิบสอง นัด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หก เกมครับ ยิงได้ สิบแปด เสียไป ยี่สิบสาม ประตู มีอยู่ สิบหก คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ สิบ นัดหลังสุดที่เคยเจอกันล่าสุดนี้นะครับ ก็เป็นฝั่งเวโรนาฮะเอาชนะไปได้ สอง ครั้งครับ แล้วก็เสมอกันไป สี่ ครั้ง โดยที่ฝั่งเอมโปลีฮะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สี่ ครั้งครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เอมโปลีฮะเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อปี สองพันสิบหก เลยนะครับ เรามาดูฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการของเจ้าบ้านอย่างเวโรนานะครับ ชนะไปได้ สี่ ครั้งครับ เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไป สอง เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เวโรนาบุกไปเสมอนาโปลีมาได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยที่เกมนั้นเนี่ยเวโรนาโดนไล่ออกไปถึง สอง คนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเอมโปลีครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะชนะไปได้ สี่ ครั้งครับ เสมอ สอง แพ้ไป สี่ เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เอมโปลีฮะเปิดบ้านเสมอกับเปรูจาไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ เป็นเกมกระชับมิตรนะฮะเกมนี้ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับเวโรนาครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนของเวโรนานะครับวันนี้นะครับผู้เล่นติดโทษแบนก็จะมีดานิเอลเบสชาครับกับนิโคล่าคาลินิชครับส่วนในรายของผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับก็จะเป็นจาลูก้าฟาบอต้ากับอีวานอีลิชแล้วก็ดาโกลาโซวิชครับ ในวันนี้นะครับคาดว่าผู้จัดการทีมของเวโรนาอีกอร์ทูดอร์นะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยที่แผงรุกครับจะใช้อันโตนินบารักจับคู่กับจาลูก้าคาปาลีนะครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้โดยที่หน้าเป้าวันนี้ครับจะใช้ลูกชายของดีโก้ซิเมโอเน่นะครับก็จะเป็นโจนี่ซิเมโอเน่นะครับซึ่ง สิบ นัดที่เจ้าตัวลงเล่นนะครับยิงไปถึง เก้า ประตูเลยทีเดียวครับ มาที่ฝั่งทีมเยือนนะครับเอมโปลีฮะก็ต้องบอกว่ารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนวันนี้ไม่มีเลยนะครับแล้วก็จะมีข่าวดีตรงที่ว่าจะได้เปดาสโตยาโนวิชนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่ง โดยวันนี้ครับคาดว่าออเรลิโอ อันเดเซโซลีนะครับกุนซือใหญ่ของทีมเนี่ยจะวางระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับโดยที่จะมีอันเดียปีนามอนติกับเลียมเฮนเดอร์สันนะเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้นะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้ครับจะใช้ เฟเดริโก ดิฟานเชสโกนะครับที่ลงเล่น แปด นัดเนี่ยกดไปถึง สาม ลูกในฤดูกาลนี้นะครับ คู่นี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ สำหรับคู่นี้นะผมมองว่าอาการที่เวโรนามาเจอกับทีมอย่างเอมโปลีนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นทีมที่ผลงานค่อนข้างจะสูสีกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องมาดูกันว่าคุณภาพทีมกับ การวางแผนของผู้จัดการทีมเนี่ยจะละเอียดขนาดไหนในเกมวันนี้นะครับ ซึ่งฟอร์มการเล่นในบ้านของเวโรนานะครับหกนัดหลังสุดนะชนะไปได้สี่แล้วก็แพ้ไปสองเกมครับยิงได้สิบหกเสียไปสิบประตูก็ ค่อนข้างจะดูดีพอสมควรนะส่วนฝั่งเอมโปลีครับการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปได้ถึงสี่นัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับยิงได้เก้าเสียไปห้าประตูเรียกได้ว่าผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของเอมโปลีก็ดูดีเลยทีเดียวเหมือนกันครับ คู่นี้ครับเราอาจจะมองกันที่ทีเด็ดทีขาดในการจบสกอร์ของทั้งสองทีมนะครับซึ่งนะฮะทีมอย่างเวโรนามีกองหน้าที่ฟอร์มค่อนข้างจะร้อนแรงอย่างโจนี่ซีเอโมเน่นะครับที่ ลงเล่นไปสิบนัดเนี่ยกดไปถึงเก้าลูกในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าฟอร์มค่อนข้างจะดูดีใน การเล่นกับทีมอย่างเวโรนานะครับ เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเวโรนาต่อครึ่งควบลูกนะครับ ก็ราคาค่อนข้างจะสูงเอาเรื่องเลยนะครับจากทีมที่ผลงานค่อนข้างจะสูสีกันอย่างเอมโปลีกับเวโรนาฉะนั้นครับผมมองว่าคู่นี้นะครับต้องวัดกันที่เกมรุกนะฮะทีมไหนมีความเฉียบคมมากกว่ามีโอกาสที่จะคว้าสามแต้มไปได้เลยราคาเปิดมาสูงขนาดนี้ผมยังมองว่าอาจมีโอกาสที่ ทีมฝั่งเจ้าบ้านนะฮะน่าจะเก็บชัยไปได้นะครับคู่นี้ครับผมขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเวโรนาเฉือนชนะในบ้านฟันธง มาที่คู่ที่สามนะครับคู่นี้ก็จะเป็นศึกฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างซอนเดอร์จาสกี้เจอกับอัลบอกนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งตรงครับเตะกันที่สนามซิดแบงค์พาร์คนะครับผม เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับซอนเดอร์จาสกี้นะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะสองเสมอสามแพ้ไปสี่เกมครับยิงได้เก้าเสียไปยี่สิบเก้าประตูมีอยู่เก้าคะแนนครับ ส่วนฝั่งอัลบอกครับ อยู่อันดับที่สามนะครับแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปสี่เกมครับยิงได้ยี่สิบสามเสียไปสิบหกประตูมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เจอกันครับนับย้อนกลับไปสิบนัดหลังสุดนะครับเป็นเจ้าบ้านนะซอนเดอร์จาสกี้เอาชนะไปได้สองครั้งครับเสมอกันไปหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นทีมเยือนอย่างอัลบอกฮะเอาชนะไปได้เจ็ดครั้งเลยทีเดียวครับโดยที่เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่อัลบอกเปิดบ้านเอาชนะซอนเดอร์จาสกี้ไปสี่ประตูต่อศูนย์เมื่อเดือนตุลาคมนี้เองนะครับเรามาดูฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งเจ้าบ้านครับซอนเดอร์จาสกี้เอาชนะไปได้สองครั้งครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหกเกมครับ โดยที่เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ซอนเดอร์จสกี้บุกไปแพ้กับเวเจลมา สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับ เอาบอกครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการเอาชนะไปได้ ห้า ครั้งครับเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สาม เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เอาบอกเปิดบ้านเสมอกับแลนเดอร์ไป หนึ่ง ประตูหนึ่งครับ โดยที่เกมนี้เอาบอกเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนด้วยครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ ซอนเดอร์จสกี้ครับภายใต้การคุมทีมของมิเชลบอริสนะครับก็เกมล่าสุดเพิ่งจะบุกไปแพ้ให้กับเวอร์เจลมา สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ก็รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะฮะจะไม่มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามา ก็จะมีเพียงแพทริกแบงกาดเยนเซ่นนะครับกองหลังตัวเก่งที่เจ็บยาวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าบอริสนะครับจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยที่จะมีเอมิลโฮม อับดุลลามานไทโวแล้วก็ลิวานฮัสซานนะครับลงเล่นเป็นสามประสานในวันนี้นะครับส่วนฝั่งเอาบอกครับภายใต้การคุมทีมของมาติซิฟูเอนเตสนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เปิดบ้านเสมอกับแรนเดอร์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนความพร้อมในวันนี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเนี่ยวันนี้ ฝั่งทีมเยือนจะไม่มีแน่ๆก็จะเป็นเปโดไฟลาล่านะครับกองกลางตัวเก่งที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบนะครับผมแล้วก็รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีดานิเอลกานิลกับลูคัสแอนเดอร์เซนนะครับสองรายนี้ก็ยังเป็นผู้เล่นที่มีชื่อบาดเจ็บอยู่นะครับในวันนี้ครับคาดว่าฟูเอนเตสครับจะวางระบบ สาม ห้า สอง นะครับโดยที่จะมีมิลานมาคาลิชกับแคสเปอร์คูสนะครับลงล่าตาข่ายในแดนหน้าในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับในเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มทั้งสองทีมค่อนข้างจะสวนทางกันอย่างชัดเจนเลยนะครับเจ้าบ้านนะครับผลงาน ห้า นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง สาม เกมแล้วก็ สอง นัดล่าสุดนะครับแพ้ สอง นัดรวดเลยนะครับแล้วก็โดนยิงไปถึง เก้า ลูกนะครับ ส่วนเอาบอกนะครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยถือว่าผลงานก็กลับมาดูดีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้มา สอง นัดติด และ สาม นัดหลังสุดนี่เป็นการชนะ หนึ่ง เสมอ สอง นะครับทำให้ฟอร์มกำลังกระเตื้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าเทียบฟอร์มกันเล่นเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเนื่องจากซอนเจสกี้เนี่ยฤดูกาลนี้ครับลงเล่นไป สิบห้า นัดเนี่ยเสียไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูนะนะครับเรียกได้ว่ากองหลังนี้ค่อนข้างจะรั่วเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเอาบอกนะครับก็ผลงานค่อนข้างจะดูดีนะครับเนื่องจากกองหน้าเนี่ยยิงรวมกันไปแล้วถึง ยี่สิบสาม ลูกนะครับทำให้รั้งอยู่ที่อันดับสามและมีลุ้นที่จะเบียดโคเปนเฮเกนด้วยนะครับ เรทราคาวันนี้ครับทีมเยือนอย่างเอาบอกต่อปอนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างเอาบอกนะครับเกมวันนี้น่าจะ ทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากทั้งคุณภาพผู้เล่นนะครับ รวมไปถึงระบบทีมที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าเจ้าบ้านนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับซอนเดอร์ไจสกี้เนี่ยมีเกมรับที่ไม่ดีเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่เอาบอกจะไม่แพ้ออกไปนะครับ แล้วก็เกมวันนี้ครับคาดว่าถ้าเป็นไปตามเป้าเอาบอกจะมาชนะแบบไม่ยากนักนะครับคู่นี้ครับมองไปที่ทีมเยือนอย่างเอาบอกฟันธง มาที่คู่ที่สี่นะครับกลับมาที่กันโชเซเรียประเทศอิตาลีคู่นี้เป็นคู่ระหว่างโตริโนครับเจอกับอูดิเนเซ่คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโอลิมปิโกกรานเดโตริโนเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโตริโนฮะอยู่อันดับที่สิบสองครับแข่งไปแล้วสิบสองนัดชนะสี่เสมอสองแพ้ไปหกเกมครับยิงได้สิบห้าเสียไปสิบสองประตูมีอยู่สิบสี่คะแนนครับส่วนฝั่งอูดิเนเซ่ทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่ครับแข่งไปแล้วสิบสองนัดชนะสามเสมอห้าแพ้ไปสี่เกมครับยิงได้สิบห้าเสียไปสิบแปดประตูมีอยู่สิบสี่คะแนนครับ เรามาส่อง head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เจอกันนะสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้นะครับโตริโน่ครับชนะไปได้ห้าครั้งครับเสมอกันสามแล้วก็เป็นฝั่งอูดิเนเซ่ฮะชนะไปได้สองครั้งครับ เกมล่าสุดที่เจอกันครับเป็นเกมที่โตริโน่บุกไปชนะอูดิเนเซ่มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ และเรามาส่องฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งโตริโน่นะครับชนะไปได้สี่ครั้งครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสี่เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่โตริโน่บุกไปแพ้ให้กับสเปเซียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับ อูดิเนเซ่ฮะสิบนัดหลังสุดในทุกรายการฮะชนะไปได้สองครั้งครับเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปสามเกมครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่อูดิเนเซ่ฮะเปิดบ้านเสมอกับ เอฟ ซี โคเปอร์มาสองประตูต่อสองนะครับโดยที่เกมนี้ครับเป็นเกมกระชับมิตรนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับกระทิงหินนะครับภายใต้การคุมทีมของอีวานยูริสนะครับซึ่งฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีคอฟฟี่ชีชี่แล้วก็ริคาโดโรดริเกสนะครับ ส่วนขุมกำลังตัวหลักตัวอื่นวันนี้ก็อยู่กันครบนะครับและมีข่าวดีก็คือจะได้ตอมมาโซโปเบกากองกลางตัวเก่งนะครับที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าอีวานยูริชนะครับจะวางระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยที่ จะใช้สองกองกลางอย่างมาโกเปียกาจับคู่กับโยซิปเบกาโลนะครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมแนวนี้หน้าเป้านะครับจะใช้ศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างอันเดรียเบโลติลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งอูดิเนเซ่นะครับทีมเยือนนะฮะภายใต้การคุมทีมของลูกากอตตินะครับ ซึ่งฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ หนักไปทางเสมอนะครับสำหรับอูดิเนเซ่ เกมวันนี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นชองมาเคนโก้นะครับซึ่งเป็นกองหลังของทีมสำหรับวันนี้นะครับคาดว่าลูก้ากอตติจะวางระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยที่ตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้จะใช้โรเบโตเปเรล่านะครับจับคู่กับเกรัตเดเลโฟนะครับและหน้าเป้าวันนี้ครับจะใช้เบโตนะครับลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับในเกมวันนี้นะครับหากมองสถิติเพียงแค่ห้านัดหลังสุดนะครับฟอร์มการเล่นของกระทิงหินโตริโน่เนี่ย จากห้าเกมนี้นะครับแพ้ไปถึงสามเกมนะครับแล้วก็ชนะไปสองเกมเกมที่แพ้เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นแพ้ให้กับทีมใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเอซีมิลานหรือนาโปลี โดยที่เกมล่าสุดครับก็เป็นโตริโน่พลาดท่าแพ้กับทีมรองบอลอย่างสเปเซียไป หนึ่งศูนย์ ทำให้อาจจะเสียฟอร์มเล็กน้อยนะครับส่วนฝั่งอูดิเนเซ่นะครับอย่างที่บอกนะครับผลงานห้านัดหลังสุดก่อนหน้านี้นะครับ หนักไปทางเสมอนะครับเนื่องจากเสมอไปสามเกมชนะหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งเกมวันนี้นะหากมองภาพรวมเนี่ยทั้งสองทีมค่อนข้างจะสูสีกันเลยทีเดียวนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านโตริโนต่อครึ่งลูกนะครับ จากเรทราคานี้นะครับผมยังมองว่าทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่ครับวันนี้นะครับน่าจะมายันได้นะนะครับเนื่องจาก ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทีมจอมเสมออีกหนึ่งทีมเลยนะครับโดยมีผลงานที่ดูดีอย่างไปเยือนอตาลันตาแล้วก็ไปเก็บหนึ่งแต้มออกมาได้นะครับ ฉะนั้นการไปเยือนในเกมวันนี้ของอูดิเนเซ่นะครับผมยังมองว่า น่าจะมายันเสมอทีมอย่างโตริโน่ได้นะครับฟันธง เรามาที่คู่ที่ห้านะครับเป็นคู่ระหว่างราโยบาเยกาโน่นะครับเจอกับเรอัลมายอร์กา คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเดวาเลกัสนะครับเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นคู่ วี วี ไอ พี คู่ห้าดาวประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดนะสนใจรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี คู่นี้นะครับก็ สามารถแอดไลน์นะครับเพื่อมาขอรับทัศนะได้ที่ แอท เจ โอ เอส แปดแปด หรือที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์นะครับและที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนได้เลยนะครับสำหรับสมาชิก วี วี ไอ พี ที่จะได้รับนะครับก็จะมีทีเด็ดบอลเต็งที่เน้นทำเงินเน้นทำกำไรนะฮะและก็จะมีบอลสเต็ปนะครับเสิร์ฟให้ทุกท่านในทุกๆวันนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับห้าคู่นี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับผมคู่แรกฮะแท็บซอนสปอร์กับกาเซนเทปผมเลือกไปทีมต่ออย่างแท็บซอนสปอร์ครับคู่ที่สองนะครับเวโรนากับเอมโปลีนะครับคู่นี้ผมยังมองบอลต่ออย่างเวโรนาน่าจะมาครับคู่ที่สามครับเป็นคู่ระหว่างซอนเดอร์จาสกี้ครับกับอัลบอกครับคู่นี้ผมมองทีมเยือนอย่างอัลบอกน่าจะเก็บสามแต้มไม่ได้ครับคู่ที่สี่ครับโตริโน่กับอูดิเซ่คู่นี้ผมมองว่าอูดิเซ่น่าจะมายันไหวครับ และคู่ที่ห้านะครับเป็นคู่ วี วี ไอ พี วันนี้นะครับเป็นลาโยบาเยกาโน่กับมายอร์กาก็สามารถขอทัศนะและทีเด็ดได้ที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด หรือที่ คิว อาร์ Code ที่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนนะครับก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้นะครับ อยากจะให้ทุกท่านนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ และที่ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ท่านใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ครับ สามารถสแกนและส่องเพิ่มบนเพื่อนนะครับ เพื่อที่จะรับทีเด็ดรายวันในทุกๆวันได้เลยนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลครับเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่าน ถ้าหากว่าชอบก็จัดไปและถ้าหากว่าขัดใจก็สวนกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ